สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะนนอยู่ เปิดคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไฟสงคราม ก่อการจลาจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศ และดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านคำทำนายดวงเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ว่าเป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิต เรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศชาติประสบภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ในรอบ หนึ่งร้อย ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองนั้นลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยมิได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ อันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระหว่างน้ำพึ่งหยดเดียว ก่อให้เกิดความเลวร้าย อย่างใหญ่หลวงได้ ดวงเมืองใกล้เปลี่ยน ผู้นำคนใหม่ อายุไม่มาก โหรวารินทำนายดวงเมืองเปลี่ยนแปลงหลังเมษายน ผู้นำคนใหม่ อายุไม่มาก ที่มูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์วาริน บัววิรัตเลิศ หรือโหรวาริน ร่วมกับมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา จัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ รวมถึงทำพิธีทำบุญ อุทิศให้กับบรรพบุรุษของกองทัพไทย เนื่องในวันกองทัพไทย พร้อมมอบองค์พระครูบาเจ้าศรีวิชัย ขนาดหน้าตัก สามสิบ นิ้ว และหนังสือสวดมนต์ บทบารมี สามสิบ ทัศ ให้กับนายอัครเดช ตาสลี ประธานบริษัทแม่สอด ฟรีโซน จำกัด เพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดแห่งหนึ่ง ในเมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ขณะเดียวกันได้เตรียมเปิดมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา แห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวด้วย โดยโหรวารินกล่าวว่าหลังจากปีใหม่เป็นต้นไปจะมีผู้ที่มาทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองรัฐบาลท่านก็ทำหน้าที่ของท่านดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่หน้าที่อย่างแท้จริงอีกสักระยะหนึ่งก็จะมีผู้ที่ทำหน้าที่เข้ามาทำหน้าที่การดำเนินงานของรัฐบาลที่ต่อจากนี้ทุกอย่างจะเข้าสู่ยุคศิวาลัยอย่างแท้จริงแต่สถานการณ์ที่น่าห่วงในเรื่องของสงครามและภัยธรรมชาติตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภัยต่างๆได้เริ่มต้นแล้วแต่โชคดีที่ประเทศไทยเราอยู่ในเมืองพุทธศาสนาได้รับผลกระทบน้อยชาวบ้านความเป็นอยู่ของประเทศก็ไม่ปกติเหมือนที่ผ่านมาแต่โชคดีที่ประเทศไทยเรานั้นในปีนี้ยังประคับประคองไปได้ซึ่งบ้านเมืองยังได้รับผลกระทบบ้าง แต่ผู้นำคนต่อไปนั้นได้รู้ซึ้งถึงความเป็นไทยความเข้มแข็งของชาติไทยและการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะไม่เกิดความวุ่นวายเพราะจะมาตามเวลา ผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ปรากฏออกมาส่วนผู้ที่ทำลายชาติบ้านเมืองเมื่อถึงเวลาก็จะหมดออกไปภายในปีนี้อย่างแน่นอนอาจจะเปลี่ยนแปลงหลังเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปแต่เมื่อถึงเวลาก็จะปรากฏออกมาตอนนี้ไม่สามารถที่จะกล่าวว่าผู้หนึ่งผู้ใดจะได้เป็นคณะรัฐบาลต่อไป ผู้นำจะประกอบด้วยคุณธรรมมีความสามารถประคับประคองชาติบ้านเมืองผู้นำคนต่อไปเป็นผู้ชายและอยู่ในประเทศไทยอายุไม่มากเท่าไหร่โหรวารินระบุคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายของสินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมืองส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการวงการสงฆ์ศาสนาวงการบันเทิงการล่มสลายทางเศรษฐกิจการเงินการธนาคารการประกันเกิดความแตกแยกในสังคมวงการการเมืองระส่ำเป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบที่สร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลสร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ปีขานธาตุน้ำปะทะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกันทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางการเมืองงานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกันบ้านเมืองก็วินาศที่ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้นสาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทางพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมืองในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่นี้ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี ดาวพฤหัสย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายดวงนายกเศรษฐาปลายทางทักษิณ ไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสยุบพรรคการเมืองไหม ทักษิณชินวัตรตามดวง ขึ้นถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือเปล่า เมื่อดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลกระทบต่อดวงราศีเกิดบ้างไหม อาจารย์พินโยกล่าวว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการยุบพรรคการเมืองถูกยุบไหม ซึ่งอาจารย์ตอบมา เรามองว่าดาวพฤหัสต้นปี เป็นกาลกินีและทับลัคนาเมือง จึงเป็นห้วงเวลาที่ใช้กฎหมายห้ามหันกัน แต่พอมากลางปี ดาวพฤหัสกลับเป็นมนตรีและยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภาพการเงินการคลัง ดังนั้นต่อไปจะใช้กฎหมายทางการเงิน ระเบียบทางการเงิน ใช้กฎหมายหรือพรบทางการเมืองเข้ามาห้ามหันกัน นิติสงครามก็ยังใช้ได้อยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น คนเรานั้นอาจจะเสียประโยชน์หรือตำแหน่ง หรือบางคนก็ได้ประโยชน์จากนิติสงคราม ประเด็นถัดมาทักษิณชินวัตรมีโอกาสเป็นนายกไหม ท่านอาจารย์ตอบว่า ลัคนาท่านอยู่ราศีกัน และก็มีราหูอยู่ตรงราศีมีน เพราะฉะนั้นก็คือราหูทับราหู เล็งลัคนาด้วย ถือว่าเป็นดวงพินทุบาท เรียกว่าพินทุบาท อริ ซึ่งหมายความว่าปัญหาประดังเข้ามาก็ยังไม่พ้นเคราะห์และปัญหา โดยเฉพาะดาวพฤหัสกำลังโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็ถือว่าไม่คุ้มชะตา ความปลอดโปร่งยังไม่มี แต่จะดีขึ้นได้ ต้องให้ดาวพฤหัสบดีนั้นย้ายราศีเกิด ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ท่านก็น่าจะใฝ่สงบ เงียบดีกว่า แต่ราหูเล็งลัก ทับราหูอีกก็ต้องระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับสังคมและการเมือง ดวงคุณทักษิณจะมีโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ ท่านอาจารย์ตอบว่าตอนนี้ยังไม่มี ถ้าหวังอย่างไรก็มีตัวเล่นแทนอยู่แล้ว มีตัวแทนเชิด อันนี้น่ะตามดวง